สวัสดีค่ะพบกับเทยไทยในฮอลแลนด์พาเลาะพากินอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาหาธรรมชาติค่ะทุกคนขาออกจากเมืองมาธรรมชาตินะคะ แล้วค่อยรอชมกันนะคะว่าจะพาไปดูอะไรที่ไหนยังไงนะคะทุกคนค่ะคนมาเยอะพอสมควรค่ะ เห็นรถไหมคะเยอะมากครับผู้คนมาวันนี้อากาศดีอากาศ 9-10 องศาค่ะแต่ฟ้าโล่งก็เลยอบอุ่นนิดนึงนะคะวันนี้ค่ะเราก็มากันด้วยจักรยานคู่ใจนี่แหละค่ะรถไฟฟ้าทั้งสองคันเลยนะฮะ นี่แหละค่ะ10 กิโลเมตรได้ค่ะออกจากเมืองมานะคะผู้คนก็มาพอสมควรนู่นค่ะรถยนต์ก็มาจอดกันเป็นแถบเป็นแถวเยอะเหมือนกันค่ะนู่นรถสุดลูกหูลูกตาเหมือนกันวันอากาศดีๆนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปสู่ธรรมชาตินะคะทุกคนค่ะ นู่นคนมาเดินกันเยอะมากเลยค่ะวันนี้ค่ะ ทางยุโรปเห็นแดดแลนไซทางบ้านเฮาเห็นแดดแลนหนีเด้อค่ะพี่น้องป้องไปค่ะ วันนี้ 9-10 องศาแต่ฟ้าโล่งก็เลยถ้าดูยืนนานๆก็อุ่นอยู่ค่ะตามแดดนะคะ คนก็มาพอสมควร พอเห็นแดดผู้คนก็มาเดินตามป่ากันนะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะถ้า ช่วงที่มัน ไม่ใช่ฤดูนี้อาจจะมีดอกไม้ตามท้องทุ่งนะคะ ผู้คนก็มาเยอะพอสมควรค่ะ สวยงามค่ะสีเขียวเหมือนเห็ดพวกเห็ดต่างๆเกิดตามบนต้นไม้นะคะพวกราพวกมอสนะคะ จับสีเขียวเชียวนะคะ โม้ยค่ะ นี่แหละค่ะถ้าฤดูหนาวฤดูใบไม้ร่วงก็จะดูแห้งแล้งแบบนี้แหละค่ะถ้าฤดูอื่นก็จะสวยงามเขียวไปอีกแบบหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ เสียดายไม่มีเห็ดเกิดหรอกค่ะหาดูแล้วค่ะ ฤดูแล้งฤดูใบไม้ร่วงก็จะดูแล้งๆหน่อยนึงนะคะทุกคนค่ะ เสียงนกสนั่นหวั่นไหวหน่อยนึงนะคะ แต่ไม่มีเห็ดหรอกค่ะ คนบ้านในเมืองออกมาสู่ป่ากันนะคะวันนี้ค่ะวันอากาศดีๆหน่อยนึงนะคะ ปั่นจักรยานมาก็10กว่ากิโลแล้วทีนี้ก็มาเดินต่ออีก 6-7 กิโลไม่ใช่ค่ะเดินต่ออีก 2-3 กิโลเมตรค่ะ ไปด้านในของไอ้ท้องทุ่งนะคะทุกคนค่ะ เห็นอะไรก็จะถ่ายให้กันดูจนจบคลิปไปเลยนะคะวันนี้ค่ะ นี่แหละค่ะอากาศประมาณ10องศาถ้าฟ้าโล่งก็คือโล่งนะคะ โล่งแล้วก็ร้อนขึ้นมาทันทีเลยค่ะแค่10องศาก็ยังสัมผัสความร้อนได้เลยนะคะ โอ้พี่น้องต้นไม้ต้นใหญ่คักแน่พี่น้องค่ะพี่น้องค่ะ ดูสิ ต้นใหญ่คักแน่เนี่ยนะคะเนี่ย อ้าว ไม่มีใบสักต้นหรอกค่ะ มาพี่น้องมาขึ้นต้นไม้ค่ะ โลกมาโอ้มาขึ้นต้นไม้ค่ะพี่น้องค่ะต้นไม้คักแน่เลยนะคะ คนบ้านในเมืองมาเจอกับต้นไม้เจอธรรมชาติทุ่งนา ตื่นหูตื่นตานะคะ กับอากาศที่อบอุ่นพอดีค่ะ ทั้งปั่นจักรยานทั้งคนเดินเยอะมากครับพี่น้องค่ะ คนออกมากันนะคะวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์พอดีค่ะ กับแสงแดดอุ่น10องศาพอดีค่ะถ้า20องศาก็จะร้อนเหมือน30องศาบ้านเราเลยนะคะถ้าฟ้าโล่งขนาดนี้นะคะ ดูค่ะตามพื้นก็ชุ่มชื้นด้วยมอสด้วย พื้นก็เขียวชุ่มชื้นใช่ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะ ดูสิด้านหน้าเราอะไรขวางทางคะ น้ำท่วมทางเดินเหมือนกันนะคะเนี่ย มากับสะพานด้วยค่ะพี่น้องค่ะมากับสะพานค่ะ มากับสะพานครับพี่น้องค่ะสะพานรักสารสินนะคะ เราก็มาถึงหนองน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้หนองน้ำท่ามกลางธรรมชาตินะคะ ท่ามกลางธรรมชาติค่ะ สำหรับยังสีเขียวอยู่ก็คือต้นสนเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ต้นสนนะคะถึงจะใบไม่ร่วงนะคะต้นไม้อื่นก็ใบร่วงค่ะ หนองน้ำกลางธรรมชาติกลางทุ่งใหญ่ที่เราเดินมานะ
เดินเดินเดินมาพ่อใหญ่มาเดินมา หัวล้านหมกโคกหมกโคกมาค่ะ เดินเดินเดิน
มีที่นั่งให้คุณด้วยค่ะทุกคนค่ะ อยากนั่งก็นั่งเลยค่ะตามธรรมชาตินี่เลยค่ะ สำหรับที่นั่งริมน้ำริมหนองน้ำนะคะ นั่งได้เลยค่ะ คุณขา
คุณคะคุณครานู่นนะคะ นู่นค่ะ ถือว่าหนองก็ ใหญ่พอสมควรค่ะ ท่ามกลางท้องทุ่งนะคะ ถ้าเป็นฤดูร้อนฤดูที่ ใบไม้เต็มหมดก็คงจะงามกว่านี้ไปอีกแบบหนึ่งนะคะพอเราเดินมาถึงแต่ละจุดเขาก็จะมีลูกศรบอกนะคะ ว่าคุณจะไปตรงไหนถึงตรงไหนแบบไหนค่ะทุกคนเอาเบิงเบิงเบิงค่ะไปทางไหนต่อพะไงค่ะ ไปทางไหนต่อคะ ถึงทางข้ามอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ โอ้โอ้ ไป มีคนเข้าฟืนมารวมกันทำเป็นเหมือนคอกเลยนะคะทุกคนค่ะ เหมือนคอกขังสัตว์ล่ะค่ะทุกคน ดูสิคะ นี่แหละค่ะ ต้นไม้ ฤดูนี้ก็จะประมาณนี้มันคลายน้ำออกหมดนะคะ ในเมืองห้างร้านก็ไม่เปิดค่ะผู้คนก็เลยออกมาสู่ธรรมชาตินะคะ มาสู่ป่าสู่ดงกันค่ะ กลางท้องทุ่งค่ะหนองน้ำนะคะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะธรรมชาติเขารักษาไว้นะคะสำหรับผู้คนไม่มีสิทธิ์เดินผ่าดงพงป่านะคะเขาทำทางรอบๆให้เดิน ทางเล็กทางใหญ่ผสมผสานไปเอาค่ะก็ห้ามคนเดินผ่า ป่าดงเข้าไปไม่ได้เด็ดขาด นี่แหละค่ะถ้าเรามาถึงตามแยกเราอยากรู้ว่าเราจะไปไหนต่อเบอร์ไหนยังไงก็ดูตามนี้เลยนะฮะ กลางท้องทุ่งนะคะทุกคนคะ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องอยู่กับธรรมชาติแบบนี้จนจบคลิปเลยนะคะทุกคนค่ะ วันหน้าไปเที่ยวที่ไหนก็จะถ่ายให้กันดูอีกครั้งหนึ่งเด้อค่ะ เป็นนิ้ว นี่แหละค่ะสัญลักษณ์ประเทศเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์ก็กังหันลมนี่แหละค่ะ กังหันลมก็จะมีหลายรูปแบบเช่นกันค่ะทุกคนค่ะ จ้าสำหรับคลิปกินลมชมธรรมชาติตามท้องทุ่งใหญ่ป่าเขาลำเนาไพรก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ทุกคนค่ะ วันนี้อากาศดีๆเรามาปั่นจักรยานกันนะคะทุกคนค่ะ เสียงลมก็อาจจะดังหน่อยนึงขออภัยเด้อค่ะ ไปไปไปพ่อใหญ่ปั่นไปเลยปั่นไปเลยค่ะ